มีสีผ้ายันของปู่ท้าวเวสสุวรรณสีประจำวันเกิดด้วย
สวัสดีค่ะ วันนี้แอดส้มมารวยพาเพลินนะคะมาทำบุญที่
มาตรงนี้ก็ได้พี่มาตรงนี้ก็ได้เชิญครับ
วัดเถรพายนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ วันนี้แอดส้ม มาขอโชคลาภ ปู่ท้าวเวสสุวรรณแล้วแล้วก็ มา จุดมาไหว้สักการะบูชาหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นหลวงพ่อ องค์ชมพูนะคะ
เชิญครับแล้วก็ จะได้มีโอกาสได้
เดี๋ยวแอดส้มจะ
เป็นเจ้าภาพกฐินเนาะ
ให้ดูชมบารมีองค์ท่าน
เชิญนะครับทำบุญหนึ่งร้อยบาทแจก
ท่านสวยงามมากเลยนะคะ
นะครับเป็น มาลัย เอาไว้คล้องที่หน้ารถเอาไว้ที่กระจกมองหลังนะกระจกที่แผ่นเล็กๆโชเฟอร์มองหลังรถเนี่ยที่กลับไปคล้องไว้ที่กระจกได้เลยครับแต่อ่ะเชิญนะครับเราก็จะได้แจกทุกคนที่ทำบุญกฐินหนึ่งร้อยบาทแจกทุกคนเลยนะนะเป็นมาลัยของปู่ท้าวเวสสุวรรณนะนะเกี่ยวป้องกันพูดผีปีศาจได้อย่างยอดเยี่ยมเลย แต่เพราะเรามีรถเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องเดินทางกลางคืนกลางวัน นะโดยเฉพาะทางสี่แพร่งทางสามแพร่งเราผ่านบ่อยๆเนี่ยยามค่ำคืนเราจะได้ไม่ต้องกลัวกันนะครับ
ขออนุญาตนะคะ
แต่เชิญครับจะใส่ตู้เนี่ยใส่ตู้นี้ครับ แต่เชิญนะทำบุญหนึ่งร้อยบาทแจกถ้าเกิดอยากจะได้เป็น นะเนี่ยพยัญที่ตั้งโชว์ไว้เนี่ยทำบุญห้าร้อยบาทกฐินนะแจกเลยครับมีสีประจำวันเกิดให้ด้วยใส่กรอบแบบนี้เลยมอบให้เลยตอนนี้ยังอยู่อีกสี่สิบแปดผืนนะจะหมดแล้ว หมดแล้วหมดเลยนะพี่นะเอออ่ะยังไงก็อยากจะได้ก็ทำบุญห้าร้อยบาทเป็นเจ้าภาพกฐินกันแต่ของดีมีไม่มากพี่น้องอยากได้เชิญครับตอนนี้ยังมีอีกสี่สิบแปดผืนนะถ้าหมดชุดนี้แล้วหมดเลยครับวันนี้ใครมาก่อนมีโอกาสเลือกสีประจำวันเกิดได้ทีนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเหลือน้อยลงเนี่ย
หลวงพ่อสีชมพู
เออทีนี้เลือกไม่ได้แล้วนะพี่น้องนะเออเอาวันนี้อยากได้เชิญครับร่วมบุญด้วยกันสร้างกุศลร่วมกันถ้าโยมไม่พร้อมไม่เป็นไรครับทำบุญหนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวแจกมาลัยให้กับ ทุกๆคนเอาไปห้อยหน้ารถกันอันนั้นกระสอบละร้อยหนึ่งหนึ่งร้อยบาทเป็นการบริจาคทานให้กับ ที่ญาติโยมที่จะมารับแจกทานในวันที่ยี่สิบห้า
อันนี้
แต่กันยาเนี่ยนะเป็นการทิ้งกระจาด
อันนี้องค์หลวงพ่อสีชมพูนะคะ
มอบให้แจกทานให้กับญาติโยมที่ เรียกว่าขาดโอกาสเราก็ให้โอกาสกับญาติโยมกันในกระสอบละหนึ่งร้อยบาทแต่จะได้มีโอกาสเนี่ยใส่ตู้นี้ใส่ตู้นี้เลย เชิญนะครับร่วมบุญด้วยกันสร้างกุศลร่วมกันสร้างบุญสร้างบารมีกัน จะทำบุญกันสักเท่าหนึ่งเท่าไหร่ก็เชิญกันได้ครับสาธุน่าชื่นใจ ให้โชคดีโชคดี ให้มีกินมีใช้ตลอดปีตลอดไป ให้มีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้เหลือกินเหลือเก็บจะให้ เรียกกันว่าเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีต่อไปในวันข้างหน้าขออนุโมทนาบุญด้วยจ้ะ ขอ อนุโมทนาสาธุกับญาติโยมที่ร่วมบุญด้วยกันสร้างกุศลร่วมกันเป็นเจ้าภาพข้าวสารบ้างเป็นเจ้าภาพกฐินกันบ้างก็ขอเชิญเชิญด้านนี้แหละ แต่ท่านใดที่ยังไม่ได้กราบไหว้ปู่ท้าวเวสสุวรรณครับเชิญนะครับหรือยังไม่ได้ปิดทอง แวะด้านนี้เลยครับด้านขวามือครับอยู่คนละฟากทางนี่แหละกองในการอยู่ด้านนี้ครับพี่น้องครับเชิญครับร่วมบุญด้วยกัน
เขาที่ใหม่ ก่อนจะเป็นที่ที่ปฏิฐานที่อะไร ที่ทอง มันก็ไม่ก็
ค่ะ วันนี้แอดส้มมารวยพาเพลินนะคะ ได้มาทำบุญที่วัดเถรพลายนะคะ มาขอพรโชคลาภ ของปู่ท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็ลูกก็มาขอพรโชค ความสำเร็จให้แก่ เอฟ ซี และทุกท่านที่ได้ชมนะคะ แล้วตัวแอดส้มนี้ก็ขอ ให้งวดนี้ เลขที่ออกวันที่ สิบหก สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จงเป็นเลขที่ออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่ สิบหก สิงหา สองห้าห้า นี้ ขอให้สำเร็จแก่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ลองเลยเลยปังๆ ขอให้โชคสำเร็จ
ก็ดังอยู่
เอฟ ซี ทุกท่านที่รับชม
ไล่ไล่ปี
จะขอโชคลาภประทานพรสำเร็จผ่าน
หลวงพ่อที่ชมพูนี่ก็
เอ่อ
บางทีก็ท่านไปเข้าฟันคนเทศให้มา
ผ่านคลิปที่แอดส้มได้นำเสนอให้แก่ เอฟซีทุกท่านนะคะ
เขาไม่รู้จักเลยไม่รู้จักว่าวัดที่ไหนไหน
จะขอพรประทานโชคลาภความสำเร็จได้เลยนะคะ
มันเป็น เมื่อเมื่อไล่ปีก่อนนะ จะเป็น วันวันเกิดเอ่อเป็นเป็นวันแห่งความรักใช่ไหม วันแห่งความรักต้อง <coughs> คือที่วัด ตกปลา เป็นวันแห่งความรักแล้วก็ โครงการพรหมโลกอ่ะเขาสร้างมาสร้างมาแล้วก็มาถวาย ถวายนี้ ตั้งตั้งอยู่ที่ที่เดียวตั้งแต่พ่อที่ชมพู แล้วนั้นมาก็ มีคนมากราบไหว้บูชาแล้วก็ได้ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย
อันนี้
แต่คนที่เป็น
เอฟซี หรือท่านผู้ชมทุกท่าน
แต่
ได้ชมคลิปนี้แล้ว เอ่อ แอดส้ม
เขาบอกว่า
เป็นสะพานบุญให้นะคะ ขอให้ เอฟ ซี จงขอโชคความสำเร็จ
เขาบอกว่าท่าน
กับหลวงพ่อสีชมพูด้วยนะคะ และถ้าใครผ่านมาแถวนี้สุดจังหวัดสุพรรณบุรี ก็เชิญมาทำบุญได้นะคะ
คนที่มี โชคมีลาภมีอะไรเนี่ย หรือไม่ก็ ตามที่ที่ท่านท่านเล็งไปไม่ก็ไปห้าเลย ให้มากราบไหว้ท่าน ก็ก็แปลกเหมือนกัน เป็นเหมือนว่า แต่ว่า คนโบราณคน
นะคะ
คนเทพมันสมุทรสาครมันที่ใหญ่ๆก็เยอะ แต่บ้านเราก็ ก็มีคน บูชาแล้วก็
อันนี้ขออนุญาตเข้ามาข้างในนะคะ หลวงแก้วสำเร็จสำเร็จด้วยนะคะ
ครับก็ขออนุโมทนาบุญนะ กับลูกกับหลานกับเขยกับสะใภ้ของเสียดา แต่อยู่ที่ หวังว่า แต่ได้มีโอกาสร่วมบุญร่วมกุศลกัน เป็นเจ้าภาพข้าวสารแจกทานให้ญาติโยมอีกสองถุงด้วยกัน ก็ขออนุโมทนาบุญนะ แต่วันนี้ก็ถือว่าท่านได้มีโอกาสได้ทำทานกันบ้างหลังจากที่ทำบุญไปแล้ว
เดี๋ยวแอดส้มจะ
แต่ก็ขออนุโมทนาบุญและขอให้ท่านนั้น
เสี่ยง ทายเซียมซีนะคะจะเป็นตัวเลขอะไรนะคะ
ใช้ตลอดปีตลอดไป
จะให้
ก็จะได้เจ็บก็อย่าได้จนได้หาทุกข์หาโศกด้วยกันทุกคน
เอ่อท่านผู้ชมและเอฟซีทุกท่านนะคะ
ที่เคยได้ไปก็จะไปจุด
นะ สาธุจ้ะ
รู้เลยว่า
ครับในวันนี้จากบรรดาสติปั
ได้ได้โชคได้อะไร นะได้คน
แต่จะทำบุญมากจะทำบุญน้อย
อันนี้เป็นตัวเลขที่
จะทำบุญ
แอดส้มได้เสี่ยงโชคนะคะ
สักร้อยจะทำบุญสักพันมีปัจจัยหรือว่าสตางค์จะทำบุญด้วยกัน
เอ่อ เอฟซี เห็นแล้วนะคะเลขอะไรคะ
เชิญกันครับ ร่วมบุญด้วยกันในวันนี้ครับเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตมนุษย์ที่เกิดมา
ท่านผู้ชมทุกท่านชอบก็ไปเสี่ยงโชคเอานะคะ
เราไม่ประมาทเรื่องบุญทานการกุศลทุกคนมีให้ความทำบุญกันทุกคนนี่แหละ
สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดสิบหกสิงหา สองห้าหกห้า นะคะ
นะเชิญกันนะคร
วัดป่าเลไลวัดป่าเลไลไม่ได้ไม่ได้ทำแบบนี้ ก็ตั้งไว้เฉยๆไม่มีนะ โดยมากจะไปกราบไหว้หลวงพ่อหลวงพ่อ อืม
แอดส้มก็ขอจิบเอ่อแอดส้มก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน ชอบก็จัดซื้อหาลอตเตอรี่เลยนะคะ แล้วขอติดขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านติดตามแอดส้ม
แต่เดี๋ยวนี้มีเกือบทุกวัดเลยนะ
กดไลค์กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ แอดส้มจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ